ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชม FC ทุกท่านทุกคนนะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะ สำหรับมื้อนี้นะคะ แอดเจ๊นางจะพาท่านผู้ชมทุกท่านทุกคน เข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะ เป็นช่องข่าวสาร แนวทางตัวเลขเนาะค่ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไป เพื่อว่าจะได้เพิ่มการมองเห็น ให้ช่องเจ๊นางนำโชคได้เป็นช่องที่เติบโต ช่องที่ใหญ่ขึ้นไปเนาะค่ะเนาะ สิช่องใหญ่ส่ำใดก็ต้องอาศัยพ่อแม่พี่น้องเฮาทุกท่านทุกคนเนาะค่ะเนาะ อย่าลืมกดแชร์ออกไป ผู้ละสองแชร์ สามแชร์ให้แอดแหน่เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางเขาดีดี แต่ว่ายอดวิวบ่หลาย ก็เป็นการบ่ให้กำลังใจกันเนาะค่ะเนาะ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชม FC ทุกท่านทุกคน แอดก็อาศัยพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชม FC ทุกท่านทุกคนนะคะ ให้กดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้บ่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ตัวเลขเด็ดๆ จากทางช่องเนาะค่ะเนาะ เจอกันครั้งแรกของมื้อนี้คือ เวลาตอนนี้น่าจะ 4 ทุ่มค่ะท่านผู้ชมค่ะ เวลาจะ 4 ทุ่มแล้วเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของเจ๊นางบ่ทันได้ลงให้ท่านผู้ชม แอดก็เลยยังนอนบ่ได้ แอดก็ต้องเอาข่าวสารตัวเลขแนวทางมาบอกพ่อแม่พี่น้องเฮา สำหรับมื้อนี้เป็นข่าวสารตัวเลขแนวทางเกี่ยวกับลาวพัฒนานะคะท่านผู้ชมค่ะ ลาวพัฒนาที่งวดที่แล้วตัวเลขแนวทางของเจ๊นางเข้า ตัวเลขแนวทางของเจ๊นางนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางเข้าบนล่าง ให้ 4 กับ 9 เข้า 7449 นะคะ แล้วก็ 81 เลขล่างทั้ง สปป.ลาว สรุปแล้วตัวเลขแนวทางของเจ๊นางเข้าหกโตเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ 81 74 49 เลยนะคะ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชม FC ทุกท่านทุกคนที่ติดตามเจ๊นางบ่ผิดหวังเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าขอกำลังใจคือกดแชร์ให้แน่เนาะค่ะเนาะ ผู้ละสองสามแชร์ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านทุกคนที่สนับสนุนที่แชร์ออกไป ขอให้ทุกท่านทุกคนที่สนับสนุนเจ๊นาง ให้รวย ให้ถูกหวยทุกจันทร์พุธศุกร์นะคะท่านผู้ชมค่ะ อีกเรื่องหนึ่งที่จะแจ้งให้ท่านผู้ชมได้รู้จักนำตัวเลขแนวทางฮานอยของอาจารย์โบนัสปลดหนี้ เข้าดีดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพิ่นโทรมาว่าตัวเลขแนวทางของเพิ่นเข้าดี แอดไปเบิ่งแม่นอีหลี เข้าดีอีหลี เพราะฉะนั้นท่านผู้ชม FC ทุกท่านทุกคนอย่าลืมไปกดไล่เบิ่งอยู่ในฮานอยของพ่อพรหมเด้อ แอดเอาลงร่วมกัน เป็นฮานอยพ่อพรหม แล้วก็เป็นลาวสายด่วนของพ่อพรหม อยู่ในคลิปเดียวกันนะคะ คลิปที่แอดลงประมาณ 2 ทุ่มกว่าค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตอนนี้เวลา 4 ทุ่มแล้วนะคะ แอดจะมาพาท่านผู้ชมเข้าสู่ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของเจ๊นางและสำนักอื่นที่บ่ทันได้ลงนะคะ ให้พ่อแม่พี่น้องได้นำไปเปรียบเทียบกันภายในคลิปเดียวกันเลยเนาะค่ะเนาะ เอามาดูกันเลยนะคะ ตัวเลขแนวทางของเจ๊นางนะคะ โอเคค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางของเจ๊นางเที่ยวนี้ 4 กับ 1 4 กับ 1 เอาบ่มาตัวใดตัวหนึ่งกะ บ่มา 4 กับ 1 บ่มา 1 กับ 4 นี่ล่ะ เที่ยวก่อนนี่ 4 กับ 9 มาทั้งสอง เที่ยวนี้อาจจะมาทั้งสองก็ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ อาจจะมาทั้งสองก็ได้ ตัวเลขที่เจ๊นางจับคู่ให้มี 84 86 41 13 17 30 47 07 18 ชุดสามตัวชุดกัน 16 เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ชุดกัน 16 นำแน่ ชุดสามตัว 413 416 ชุดสี่ตัว 8413 เอาให้ระเบิดเถิดเทิงไปเลย มื้ออื่นนี่เนาะค่ะเนาะ เอาให้ระเบิดเถิดเทิงไปเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ มาเบิ่งของอาจารย์สารคามกับหนุ่มร้อยเอ็ดบาดนี้ ว่าเข้ากันบ่ อาจารย์สารคามบอกว่า 7 กับ 8 78 7 กับ 8 มี 71 81 72 82 73 83 ตัวที่คือกันกับของเจ๊นางชนกันก็คือ 81 71 81 71 ส่วนของหนุ่มร้อยเอ็ด 5 กับ 6 ว่าซั่น ตัวเลขแนวทางมี 51 53 54 62 63 64 บ่คือกันกับของเจ๊นางจักตัว เอา เลือกเอาค่ะท่านผู้ชมค่ะ เลือกเอานะคะ เลือกเอาค่ะท่านผู้ชมค่ะ เลือกเอาว่าตัวเลขแนวทาง มักตัวใดชอบตัวใด ต่อไปค่ะ ตัวเลขแนวทางของลุงหมาน ลุงหมานบอกว่า 6 กับ 7 เด้อ เจ๊นางเน้น 7 เที่ยวที่แล้วแอดบ่ได้เอามาลง ตัวเลขแนวทางของลุงหมานเข้า 49 ตรงๆ เลย ตัวรูดตัววิ่งก็เข้า เพราะว่าลุงหมานส่งมาช้า ก็เลยเฮ็ดให้พลาดโอกาส แอดก็เลยไปบอกลุงหมานว่าลุงหมานส่งมาเร็วๆ แหน่จักหน่อย เพราะว่าถ้าจังหวะที่แอดเอาลง ถ้าตัวเลขแนวทางยังบ่มา พอผ่านจังหวะนั้นไป แอดไปภาระหน้าที่ของเจ้าของมันก็บ่ได้ลงค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก็เลยพลาดนะคะ เที่ยวนี้ลุงหมานให้ 6 กับ 7 เน้นที่ 7 ตัวเลขแนวทางก็มี 69 79 63 73 64 74 นะคะ เอามักชอบตัวใดก็จัดเลย ตัวที่เพิ่นเน้นคือ 79 73 74 นะคะ ส่วนตัวเลขแนวทางอาจารย์โบนัสปลดหนี้ เพิ่นโทรมาหว่างแลงหั่น แอดโทรหาเพิ่น เพิ่นโทรมาแอดบ่ได้รับ แอดก็เลยโทรกลับ เพิ่นบอกว่าขอเฮ็ดคักๆ ซะก่อน มื้ออื่นเพิ่นจั่งสิโทรมาบอกอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแอดจะลงให้ท่านผู้ชมได้รู้จักนำ ตัวเลขแนวทาง โบนัสปลดหนี้ ฮานอยเพิ่นเข้าดีดี ตัวเลขน้อยโตแต่ว่าเข้าหลายนอย เอาท่านผู้ชมกะไปเลื่อนเบิ่งที่แอดเอาลงอยู่ในนอยของพ่อพรหมลงนำกันเนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เลย ส่วนตัวเลขแนวทางของพ่อพรหม เอา บ่มีพ่อพรหมบ่ได้ได ตัวเลขแนวทางของพ่อพรหม 9 กับ 3 เลขวิน 93 674 ระวัง 9 กับ 3 ตัวเลขมี 94 96 93 91 98 92 82 83 86 84 64 63 เน้นไปที่ 96 93 98 92 93 เอ้ย 83 63 เที่ยวก่อนก็เข้า เที่ยวก่อนชุดตัดเข้า 47 74 ชุดเต็มเข้าทั้งหกตัวเลย เอาเที่ยวนี้สิแม่นตัวใดมักชอบจัดไปเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ เที่ยวนี้พ่อพรหมมาแปลก มีสายด่วนให้พร้อม เอานี่สายด่วน แขนๆ เลยสายด่วน 883 กับ 92 ว่าซั่น ชุดสี่ตัว 9283 283 392 8393 อันนี้แอดแถมให้ ไม่ได้เขียนแล้วก็เลยเอาเลย 393 เอาท่านผู้ชมพิจารณาตามนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี อย่าลืมแชร์ไปเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ให้คนได้เห็นช่องเจ๊นางนำโชคหลายๆ เนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ